สวัสดีครับ วันนี้ Sandto Shop จะพาน้องๆมาใส่ท่อน้ำนะครับผม ตัวนี้ท่อ เอ่อขึ้นขี้เกลือนะครับผมเราก็ต้องทากาว เพิ่มนะครับผม เพราะว่าไม่งั้น จะกักน้ำไม่อยู่นะครับผม แล้วก็ทากาวให้ทั่วนะครับผม อ๋อ ร้อนอยู่นะเนี่ย ท่อนี้ร้อนอยู่นะ อ่ะโอเคทากาวให้ทั่ว ส่วนทางนี้ ทางนี้สภาพยังดีอยู่ไม่ต้องทาก็ได้ครับผมเดี๋ยวมันลื่น อ่ะเราก็ทาแค่ ท่อฝั่งทางนี้ครับผมแต่ต้องขัด ตรงนี้ก่อน แล้วก็ทากาวหน่อย อ่ะ ท่อ ท่อก็เริ่ม มีรอยขรุขระอยู่นะครับผมท่อแต่ก็ยังได้อยู่ยังบวมไม่เยอะนะครับผม ฝั่งนี้ อ่ะฝั่งนี้ขัด ฝั่งนี้ลูบนิดนึงก็ดีครับผม สักนิดนึง ไม่ต้องเยอะ ลูบแค่ในท่อก็พอ ฝั่งนี้ท่อเรียบอยู่นะครับผมเพราะว่ามันไม่ขึ้นที่เกลือนะ อ่ะแล้วก็มาใส่กันเลย ขยับตรงนี้ จับไม่ชนครับผม แล้วก็เลื่อนให้ตรงล็อกเดิม โอเค แล้วก็เก็บ โอเค แบบนี้
อ่าไม่ได้เกิน
ครีมครีมมันเล็กด้วยเนี่ย ถ้าครีมใหญ่กว่านี้ก็จะบีบง่ายหน่อย โอเคไม่ต้องล็อกเดิมแล้ว เช็คนะครับผม ตอนนี้ไม่มีกาว